ตัวเดียว เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวไปเอาแปลงตามที่ครับ สวัสดีครับ FC ช่องนักเลงวัวชนครับ วันนี้พามาดูอาบน้ำไอ้ฮิปโปในคลองกันครับผม ไหนเอาเดี๋ยวมาจับ จับ เอา จูดเร็ว มาหยิบแปรงครับ หยิบแปรง เด็กเช้าอาบน้ำให้มานินสตรีมสดให้ดูแล้วนะครับ บรรยากาศสบายเลย อาบน้ำเช้าครับ น้ำลึกหรอยตรงนี้นะ อาบน้ำเกิน ผมมาไอ้มานินตรงนี้ ถ้าแมคโครจวงสักนั้นนี่ บาย เลยไว้ลงไม่เปียก นี่บายเกิน เตะใต้ตรงใต้เลย บรรยากาศครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องกด ไม่ถูกใจมันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ เอาแค่คนที่รักคนที่ชอบกันครับผม ผมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ผมให้เกียรติท่าน ท่านต้องให้เกียรติผมกันครับ น่าอย่าปล่อยอยู่แล้วนะ ยาวันนี้ อันยารัดผมไม่กินเนี่ยคน ยาผมมัดรัดไว้แน่นเกิน ทำตายตายหนึ่ง
เอาไว้ กูกินกัน
ว่ามันกินนั่น ให้มันกินยารัดก่อน ตอนเย็นเพื่อผมแวะไปที่คอกโมนี่เดียว ไปเลย วัวไม่ทันชนทีเป็นรอง 17 แล้ว
ตัวนี้ ก่อนนั้น
เออ
ก่อนเลย
เย็ดแม่
เด็กกันเนาะ วัวกัน
มันวันไปต่อเขาปานุเกตับว่า 180 ถึงของกำนันที่ 500
เออ
<laughs> ไม่จ่ายวัวเย็ดแม่
พระมากันอยู่นั่น
ไม่ ผมว่า แต่มือของกำนันนั้นมือยาว แต่กว้างไอ้นู่นมือสั้น ถึงอีกตัวหนึ่งไอ้โควิดของกำนันตัวเหมือนไอ้น้องไอ้ดอยนั่น ชนกับทีมไอ้ไล่
อะไรนี่
ไอ้ไล่นะ ทีมพี่กวนด้วย ไอ้ไล่ได้มือยาว ไอ้โควิดได้ตัวเดียววะ ไม่รู้ตัวไหนไปนะ บอกไม่ถูก กันตีม่านปีนไปเล่กันได้แต่ว่า โอ้ย รอเล่นฮิปโปวะ ผมติดต่อไอ้ตาแดง ก็จัดไปอยากว่าไอ้ก้าวไปดินอยู่นี่
ว่าไง
รอบหน้า รอบนี้ไม่ลง อาบปานนี้มันได้เจใต้ท้องกัน เดี๋ยวอย่าเรื่องไม่เร็วอะ
นั่งยกไป
อ๋อ ผมเดี๋ยวฮะ ไอ้ตาเข้าไอ้มานี่ ถ้าเม็ดยังขวดกันเลยถ้าเดียว
หมดแล้วทีนี้มีกันแล้วนะจริง
ชอบครับ ชอบครับ ฮิปโปว่าไรครับ อยู่แต่ในน้ำนี่ครับมัน ชื่อเลยนะ ชื่อฮิปโปครับ เวลาได้ลงคลองนี่ก็นอนบางที ถ้าน้ำตื้นๆ ก็นอนแช่น้ำ เหมือนควายครับ บักควายกันมัน นี่ครับ ให้ไปในเลยบรรยากาศรอบๆ ครับ แบบเรียวๆ นะครับ เรียวๆ สดๆ เดี๋ยวนู้นครับ ที่ไม้ไผ่ของ โอ้ ล้น เดี๋ยวมาน้ำขึ้น น้ำขึ้น เลยนี่รอยน้ำขึ้นตรงนี้ครับ น้ำมาน่ากลัวครับ ถ้าน้ำไม่มานี่บาย ไอ้หมานินก็ยืนนิ่งเวลาอาบน้ำนี่ อาบในคลองมันได้รดใต้ท้องนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กันครับผม สตรีมมาไลค์ให้เลยยาวๆ เลยครับรอบนี้
จัดลบมาแล้วกัน
มัน
ลืมไปได้เหรอวะ
ฮะ เพื่อติวกุมไม้ เดี๋ยวก็แกเพิ่งว่างไม่ได้วะ ได้กี่นาทีรอบที่แล้ว
ได้ ว่าทีนั้น ได้ 10 กว่านาที มันต่อไอ้นู่นลมเลย
แต่ว่าในหน้าตาเป็นตระกูลในหมาเล็กมาก
เออ ลมตมเดียวเลย ซื้อมาตั้ง 70,000
วัวทำไรกับวัวไม่ทำไรมันผิดกัน ต่อเช้านี่ถ้ายืนไอ้ตัวนี้ ไอ้เสือเตี้ยได้สัก 30 ผ่านเลย จบหน้าวางของโจร วางได้หลายอัน มันวางกับไอ้แดง เดี๋ยวผมเปิดคลิปได้เลยแล้วมา เดี๋ยวผมเปิดได้เลย มันวางกับไอ้แดง <coughs> ถึงของเราไอ้แดงนะ ของบ่าวนาบอนนั้นมันก็ บ่าวจะวางบ่าวนาบอนมา มันก็ต่างกันไม่มากเท่าใด แต่ว่าแดงมันวางไอ้ลายได้มือมันยาว แต่ของเราก็ของพี่โจรก็ได้ๆ กันเลย หน้าวางกันนี่วัวหน้ากดกันร้อยนี่ ต่างเดียวกันเลยนี่
เต้าดีเลย
แปลกมั่งแล้ว เอ้ย กะเหลือกันอย่างน้อย 10 โล แต่กะเหลือก็ไม่น่าจะนักสัก 10 โล แต่ยังไงถึงแล้วนี่ ได้เลยเรียบปืนมั้งครับ ไปลงไปเลยแกก็ เอ้ย เหลือเกินนะ เปียกครับ ขายในโคกอยู่บันนี้มั้งครับ อยู่ริมคลองมั้งครับ เม่นกันมาเลยได้นะครับ ใครมีคลิปสวยๆ ส่งให้ผมในเฟซได้นะครับ
รวยตัวยากนิดนี้นี่
อะไร
แต่ที่เนี่ย
ที่ไหน
อ๋อ ติดร้อน อู้เว้ย อู้แล้วมัน
ที่ไหน
ที่
เดี๋ยวเครื่องฉีดอ่ะ
มาแล้วว่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวยัง
เดี๋ยวผมไปเลย
เด็กวิทย์พน เปิดเลย ผมก็ยังนึกถึง
ตัวป่านี่มันได้ใบตัววัว มันเย็นเราได้อาบแป๊บๆ พอ ร้อนใช่ไหม ใครที่เป็น FC ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว แล้วก็ไม่ชอบวัวชนนะครับ ไม่ต้องกด ไม่แบบไม่ถูกใจนะครับ ก็คนที่ชอบ คนที่รักนะครับ ผมไม่เคยทำร้ายท่าน ไม่เคยแหลงว่าท่าน ท่านอย่าทำผมนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว อาบน้ำเที่ยงครับ
โอ้ย
เนี่ยเป็นไอ้หมานิลโดดตาย ในน้ำเต้งมือใหม่นี่
ลาเลย เลียกันกัดกัน
เสร็จแล้ว ตามไปเลยครับ ต่อเช้าว่างครับ เฮ้ย ไอ้บ้า นู่นไอ้บ้า สวัสดี อุ่นแดด อุ่นตัวหน่อยๆ เลยเด้อ ครับ วันนี้อาบน้ำฮิปโปเสร็จไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้จะถ่ายให้ท่านได้ชมกิจกรรมวัวต่างๆ ที่ว่าวัวชาวใต้เขาทำกันนะครับ หมู่ภาคเหนือสุโขทัยเลย ที่ว่าเขาทำกันแบบไหนก็ส่งกันมาดูได้นะครับ ในเฟซก็มีถุงส่งนะครับ ว่าจะได้ไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปครับอาจารย์